ตอนที่ 501 เขากลับมาสวรรค์ชั้นนี้เป็นเวลานานกว่า1 ปีแล้ว และทำให้เขาคิดว่าควรต้องกลับไปยังสวรรค์ชั้นที่สองได้แล้ว เขาจะต้องพยายามให้มากกว่านี้ เพื่อก้าวข้ามไปยังสวรรค์ชั้นต่อไป และกระบี่ภายในทะเลความรู้ของเขา ก็ยังขาดเศษเสี้ยวจิตวิญญาณอยู่ทำให้เขาต้องพยายามก้าวข้ามไปยังสวรรค์ชั้นต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บเอาพวกมันกลับมา เพราะเขารู้สึกว่าที่มาของกระบี่เล่มนี้จะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ดังนั้นจึงต้องหามันกลับมาให้ครบ และเมื่อถึงตอนนั้นเขาก็จะได้รับสมบัติของสวรรค์ หรืออะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น วันนี้เขาได้ไปพบกับจีหยูและคนอื่นๆ เพื่อบอกลาเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ และเรื่องราวที่เขาจะไปฝึกตนยังสวรรค์ชั้นที่สอง เจ้าจะไปสวรรค์ชั้นที่สองแล้วงั้นหรือ และเจ้าจะไปได้ยังไงกัน ไม่ใช่ว่าประตูมิติเกิดการขัดข้อง และจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณเท่านั้น ถึงจะก้าวข้ามไปได้หรือไง จีหยูและซูซูต่างก็พากันถามขึ้นมา หลินซีถึงกับมีสีหน้าที่ตกต่ำ พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า ท่านพี่ ท่านต้องการจะไปงั้นหรือ หลินเทียนได้ลูบหัวของหลินซี พร้อมทั้งพูดต่อว่า พี่สาวซูและพี่สาวหยูจะอยู่เคียงข้างเจ้าแทนพี่เอง หลังจากนี้พี่ก็จะกลับมาอีกเหมือนกัน เขาได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องที่เฒ่าขี้เมาเป็นคนส่งเขาออกไป รวมถึงไม่ได้ปิดบังเรื่องระดับพลังของอาจารย์เขา เพราะสองคนนี้เป็นคนสนิทที่สุดของเขา อะไรนะ อาจารย์ของเจ้าอยู่ในเขตแดนปลุกพลังแล้วงั้นหรือ จี้หยูได้แต่แสดงสีหน้าประหลาดใจสุดๆออกมา เพราะสำหรับนางแล้วรู้สึกเพียงแค่ว่าอีกฝ่ายมีกลิ่นอายสุราฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งตัว และเอาแต่ดื่มสุราไปวันๆ ซึ่งแม้จะรู้มาจากจูวูซวงทีหลังว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งมากๆ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าคนที่ติดสุราคนนี้จะแข็งแกร่งถึงขั้นอยู่ในเขตแดนปลุกพลังที่อยู่ในตำนาน หากว่าอาจารย์ของข้ารู้เรื่องนี้จากเจ้า ก็คงได้แต่แสดงสีหน้าโง่งมออกมาแน่นอน จีอยู่ได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มฝืนๆ ซูซูเองก็ได้แต่แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาเช่นเดียวกัน เพราะว่าอาจารย์ของหลินเทียนกลับแข็งแกร่งจนน่ากลัวขนาดนั้น เพราะเป็นตัวตนที่ก้าวข้ามเขตแดนวิญญาณนิรันดร์เจ้าแห่งเต๋าอย่างเขตแดนปลุกพลัง ในอดีตมันเป็นเพราะว่ามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น จึงทำให้เฒ่าขี้เมาเก็บตัวอยู่นาน ซึ่งหากว่าไม่ได้เป็นเพราะสิ่งนั้นแล้ว เขาคงตัดผ่านไปยังเขตแดนปรินิพพานได้ ภายในช่วง100 ปีมานี้ก็เป็นไปได้ หลินเทียนได้แต่ถอนหายใจออกมา เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันกระทบต่อจิตใจของเฒ่าขี้เมามากๆ และการที่อีกฝ่ายไม่ได้ใจสลายไป มันก็เป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์แล้วด้วยซ้ำ เพราะหากว่าเปลี่ยนเป็นเขาที่พบเจอกับเรื่องแบบเดียวกัน ต้องตกตายลงต่อหน้า เขานั้นก็เดาได้เลยว่าตัวเองจะต้องเป็นบ้าไปแน่ๆ และก็คงจะไม่มีความสามารถตัดผ่านไปยังเขตแดนปลุกพลังภายในเวลา100 ปีได้ยังไงกัน จะไปจริงๆแล้วงั้นหรือ ซูซูได้ถามออกมาด้วยเสียงกระซิบ นางรู้สึกไม่อยากให้เขาไป ไม่ต่างไปจากจีหยู แต่หลินเทียนต้องไปยังสวรรค์ชั้นที่สอง มันไกลมากๆนะ จีหยูได้พูดออกมา ก่อนหน้านี้นางรู้ดีว่าหลินเทียนไปฝึกตนที่อื่น แต่นางก็ยังคิดว่ามันคงจะอยู่ภายในสวรรค์ชั้นนี้ แต่หลังจากที่ได้ยินว่าหลินเทียนต้องไปยังสวรรค์ชั้นที่สองหรือแม้กระทั่งชั้นที่สามนั้น มันก็ทำให้นางได้แต่แสดงสีหน้าที่หม่นหมองออกมา เพราะว่าแม้ชื่อของมันจะดูต่างกันเพียงแค่ตำแหน่งเดียว แต่กลับอยู่ห่างไกลกันมากๆ นี่มันไม่ได้ต่างไปจากคนละโลกเลยด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้น คือหลินเทียนได้ใช้วิธีการพิเศษบางอย่างกลับลงมาถึงที่นี่ และสามารถป้องกันพลังทำลายล้างจากประตูมิติได้ ดังนั้นนี่ก็แสดงให้เห็นว่าหลินเทียนต้องตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์เสียก่อนเป็นอย่างน้อย ถึงจะสามารถกลับมาที่นี่ได้อีกครั้ง หรือไม่ก็เป็นพวกนางที่ตัดผ่านไปเพื่อจะขึ้นไปหาเขา และนี่ก็ไม่รู้เลยว่ามันจะกินเวลาอีกนานเท่าไหร่ เขตแดนวิญญาณนิรันดร์ไม่ได้ห่างไกลอะไรเลย เพราะว่าด้วยศักยภาพของพวกเรานั้นสูงกว่านั้นมากๆ หลินเทียนได้พูดออกมา มือขวาของเขาได้ปรากฏขวดหยกขึ้นมาอีก2ขวด ภายในนี้อัดแน่นไปด้วยยาทิพย์3เม็ด และอีกขวดมีแค่เม็ดเดียวเท่านั้น 3เม็ดนี้เป็นยาทิพย์ที่ช่วยเพิ่มอายุขัย150 ปี และอีก1ขวดเป็นยาจักรพรรดินภาที่รอให้หลินซีตัดผ่านไปยังเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่9เสียก่อน และให้นางทานลงไปเพื่อช่วยนางให้ตัดผ่านเขตแดนจักรพรรดิ เขาได้ส่งขวดยาเหล่านี้ให้กับจีหยู จริงๆแล้ว เขาได้รับยาเจ็ดปานีตที่ช่วยเพิ่มอายุไขได้กว่า500 ปีถึง2เม็ดจากสวรรค์ชั้นที่2และมอบให้กับผู้อาวุโสสูงสุดไปแล้ว1เม็ดและทำให้อีกฝ่ายตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้ ซึ่งก็เหลือเพียง1เม็ดเขาจึงพยายามแบ่งพวกมันออกเป็น3ส่วน แต่มันเป็นเพราะความต่างชั้นที่มากเกินไป จึงทำให้สรรพคุณของตัวยาด้อยลงไป และทำให้แต่ละเม็ดสามารถเพิ่มอายุขัยได้เพียง 150 ปี ส่วนเรื่องยาจักรพรรดินั้น เขาและไปเฉียวมีกันคนละ6เม็ด เขาจีหยูและซูซูต่างก็ใช้ไปแล้วคนละ1เม็ด จึงเหลืออีก3เม็ด แบ่งให้กับนิกายอาทิตย์ผ่านฟ้า2เม็ด และเหลือ1เม็ดให้กับหลินซี นี่หลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลินเทียนแล้ว พวกนางต่างก็พากันแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาทันที พวกเขาล้วนจะเป็นผู้บ่มเพาะ ดังนั้นจึงได้รู้ว่ายาเพิ่มอายุไขมันดีและมีมูลค่ามากขนาดไหน เพราะต่อให้มีเงินมากมายขนาดไหน ก็ยังไม่สามารถหาซื้อและนำพวกมันมาอยู่ในครอบครองได้ และมันก็มีค่ามากกว่าอาวุธนิรันดร์ตั้งหลายเท่าตัว ไม่สิ ต้องเรียกว่าไม่สามารถเทียบกันได้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าการเวลานั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆ เจ้าให้พวกเราแบบนี้ แล้วเจ้าล่ะ ซูซูได้ถามออกมา หลินเทียนได้พยักหน้าให้กับนาง พลางตอบกลับไปว่า ไม่ต้องเป็นห่วง ข้ามีอยู่แล้ว แท้ที่จริงแล้ว เขาไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้ว แต่เขาตอบออกไปเพื่อให้ทั้งสามคนสบายใจ และรับพวกมันเอาไว้ จีหยูและซูซูได้แต่แสดงสีหน้าโล่งใจออกมา ก่อนจะรีบรับพวกมันเอาไว้ พวกนางต่างก็มองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่เปล่งประกายออกมา ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะอีกไม่นานก็จะได้พบกันอีกครั้ง หลินเทียนได้พูดออกมา จีหยูและซูซูไม่ได้พูดอะไรออกมาอีก เพราะรู้ดีว่าผู้บ่มเพาะอย่างหลินเทียนนั้นจะต้องพุ่งทะยานอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงต้องพยายามให้มากขึ้น เพราะนี่คือเส้นทางของผู้บ่มเพาะ แม้ว่าพวกนางจะไม่หวังให้หลินเทียนแข็งแกร่งไปมากกว่านี้ แต่ก็พอเข้าใจได้ว่า การลังให้ผู้มีพรสวรรค์แบบเขาอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ต่อไป มันก็เป็นเหมือนกับการทำลายเส้นทางบ่มเพาะของเขาเปล่าๆดังนั้นถึงไม่ได้ห้ามการพยายามของเขา ไปสวรรค์ชั้นที่สูงกว่าขึ้นไปแล้ว เจ้าต้องระมัดระวังตัวด้วยล่ะ บนเส้นทางของผู้บ่มเพาะไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ก็มักจะไม่สงบสุข ดังนั้นหากสามารถอดทนได้ก็อดทน ถ้าต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง ซูซูได้พูดต่อว่า แต่ข้าเชื่อว่าเจ้าแข็งแกร่งมากๆ อย่างน้อยๆ เจ้าก็จะไม่ยอมแพ้ต่อคนรุ่นเดียวกัน ท่านพี่ ชีเอ๋อคิดถึงท่าน ท่านต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะเจ้าคะ หลินซีได้พูดออกมา เด็กน้อยผู้นี้ฉลาดมากๆ และแม้จะไม่อยากให้หลินเทียนไป แต่ก็ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้ออกมาอีกแล้ว เมื่อมองไปยังหญิงสาวสองคน และเด็กสาวอีกหนึ่งคนแล้ว หลินเทียนก็ได้แต่รู้สึกอบอุ่นในหัวใจของเขามากๆ หลังจากนี้อีก3 วัน เขาจะต้องออกเดินทาง ในช่วงเวลา3 วันนี้ข้าจะอยู่กับพวกเจ้า เขาได้พูดออกมา จีอยู่และซูซูได้แต่พยักหน้าพร้อมๆกับหลินซี ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ ในช่วง3 วันหลังจากนั้น หลินเทียนก็มักจะไปเที่ยวเล่นกับพวกนางทั่วทั้งนิกาย ยังมีการพาพวกนางไปแนะนำที่นิกายอาทิตย์ผ่านฟ้า และเดินท่องไปทั่วทั้งป่าใหญ่มากมาย ด้วยความรู้สึกที่มีความสุขเป็นอย่างมาก เวลา3 วันได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้หลินเทียนยืนอยู่ โดยมีจีหยู ซูซูและหลินซีคอยยืนอยู่ข้างๆ และในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่เจ้านิกายอย่างยูวูซวง และผู้อาวุโสสูงสุดต่างก็ออกมาส่งเขา หลินเทียนได้ปิดบังเรื่องราวที่เขาจะไปยังสวรรค์ชั้นที่2เอาไว้ ดังนั้นพวกคนของนิกายพินใต้พิภพจึงไม่รู้เรื่องนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เพราะว่าพวกเราจะดูแลหยูเอ๋อซูเอ๋อและก็ชีเอ๋อให้เอง ต่อให้นิกายของพวกข้าจะต้องสูญสิ้น ก็จะปกป้องพวกนางเอาไว้ให้ได้ ผู้อาวุโสสูงสุดได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่จริงจังเป็นอย่างมาก นี่คือคำสัญญาที่นางให้เอาไว้กับหลินเทียน ข้ารู้สึกซาบซึ้งใจมากๆ หลินเทียนได้แสดงความรู้สึกขอบคุณออกไป เขาได้หันมองไปยังหญิงสาวทั้งสองคน ก่อนที่เขาจะเดินไปทางหลินซี และอุ้มนางขึ้นมากอดเอาไว้ ชีเอ๋อพี่ขอโทษด้วยนะ ที่พี่ไม่เอาไหน และไม่สามารถให้เจ้าเคียงข้างไปด้วยได้ ให้อภัยพี่ด้วยนะ เขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน หลินซีได้ส่ายศีรษะของนางและพูดว่า ชีเอ๋อไม่โกรธท่านพี่ หลินเทียนได้อุ้มนางขึ้นมาอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่เขาจะปล่อยนางลง และลูบศีรษะของนางด้วยความรัก เขาได้แต่ก้าวถอยหลังไป ก่อนที่เขาจะพยักหน้าให้กับผู้คนของนิกาย พลางมองออกไปทางจีหยูซูซูแล้วพูดออกมาว่า ฝากน้องสาวของข้าด้วยจำไว้ว่าดูแลตัวเองให้ดี ไม่ต้องรีบบ่มเพาะมากล่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หญิงสาวทั้งสองคนได้พยักหน้าอย่างจริงจังด้วยรอยยิ้ม ไม่รู้เลยว่าจากกันครั้งนี้ต้องห่างกันอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะได้พบกันอีกครั้ง ดังนั้นพวกนางจึงไม่อยากให้หลินเทียนต้องรู้สึกเป็นห่วง ก่อนที่เขาจะจากไป ขอบคุณนะ หลินเทียนได้พยักหน้าให้กับพวกนาง ก่อนที่เขาจะมองไปทางหลินซี แล้วพุ่งหายไปด้วยความเร็วดั่งสายฟ้า ที่เขาพุ่งหายไปด้วยความรวดเร็ว ก็เป็นเพราะเขากลัวว่าตัวเองจะไม่สามารถทำใจได้ จีอยู่และซูซูได้แต่โบกมือออกไปเพื่อส่งเขา ผู้อาวุโสสูงสุดและคนอื่นๆได้แต่ผงะไป เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นความเร็วของหลินเทียน ซึ่งทำให้พวกนางได้แต่ตกตะลึงเป็นอย่างมาก นี่เขาเร็วมาก ผู้อาวุโสสูงสุดได้แต่พึมพำออกมา เพราะด้วยระดับความเร็วนี้ มันสูงยิ่งกว่านางเป็นสิบสิบเท่าตัวเลยด้วยซ้ำยูเอ๋อสู้เอ๋อชี่เอ๋อไปกันเถอะ ข้าจะเป็นคนคอยดูแลพวกเจ้าเอง อยู่วูซวงได้พูดออกมา นางได้แต่เผยรอยยิ้มที่มีความสุขออกมา จีอยู่ได้พยักหน้าอย่างจริงจัง ซูซูเองก็พยักหน้าเช่นเดียวกัน หลินซีก็ได้แต่กำหมัดเอาไว้ โดยใบหน้าที่จริงจังเป็นอย่างมาก พวกเขาต่างก็ต้องพยายามกันให้มากขึ้น เพื่อจะไล่ตามหลินเทียนให้ทัน พวกเขาไม่อยากจะต้องแยกจากกันนานเกินไป หลังจากที่ออกมาจากนิกายพินใต้พิภพแล้ว หลินเทียนก็ยังคงพุ่งผ่านอากาศออกไปทางป่าแห่งหนึ่งโดยความเร็วที่สูงมากๆ นั่นก็คือ ป่าที่ล้อมรอบหุบเขาฝังอสูรเอาไว้ เขาได้เหาะกลับลงมาอย่างช้าๆ พร้อมทั้งมุ่งหน้าเข้าไป ภายในอาณาเขตของหุบเขาฝังอสูรที่ปกคลุมไปด้วยกลุ่มหมอกมากมาย ซึ่งทำให้แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภาก็ยังฝ่าเข้าไปไม่ได้ และต้องรอให้ถึงช่วงเวลาที่เหมาะจะเจาะเข้าไปได้ในแต่ละปีเท่านั้น มันถึงจะสลายหายไปด้วยตัวของมันเอง หลินเทียนมาถึงที่นี่ก่อนที่ร่างกายของเขาจะค่อยๆเปล่งประกายออกมา โดยใช้เจดีย์เทพลำให้คอยปกคลุมร่างกายเอาไว้ ด้วยสายฟ้าสีม่วง ซึ่งแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์แต่ด้วยระดับพลังของเขาที่แข็งแกร่งกว่ามาก ดังนั้นจึงได้ทำให้การสรรสร้างของเขาสามารถทำลายหมอกเหล่านี้ลงได้อย่างง่ายดาย